ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับการทำนายทายทักด้วยไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีกันนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมจัดทำขึ้นด้วยตัวเองเพียงคนเดียวเท่านั้น ไม่มีทีมงาน ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีแอดมิน และไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้น ถ้าใครมาบอกว่าเป็นทีมงานผมเป็นลูกศิษย์ผมอย่าไปเชื่อเขานะครับ นะ ที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อหาใครก่อนทั้งสิ้นนะครับไม่มีการชักชวนทำบุญ ไม่มีการชักชวนลงทุน ไม่ขอผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ โปรดระมัดระวังกันด้วย สมัยนี้มีอะไรแปลกๆมากมาย วิธีเอาตัวรอดคืออย่าเชื่อคนง่าย อย่าโอนไว อย่าใจอ่อน และอย่าโอนเงินให้ใครนะครับ โอเคครับ มาเข้าเรื่องการดูดวงทำนายทายทักเสี่ยงทายกันด้วยไพ่ทาโร่วันนี้นะครับ ก็จะมาดูกันแบบ random เช่นเคย การเสี่ยงทายทำนายทายทักนี้ผมอ้างอิงตามแนวทางสากลนิยมนะครับทำนายไปตามตำราสากลนะ ผมไม่ได้มีพลังวิเศษแต่อย่างใดนะครับนะ และเสน่ห์ของการเสี่ยงทายก็คือ เราจะไม่ฟันเปรี้ยงไปว่าชีวิตคุณจะต้องเป็นอย่างนั้นชีวิตคุณจะต้องเป็นอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ เราไม่ทำอย่างนั้นนะ การเสี่ยงทายเราจะมาลุ้นไปด้วยกันจากหน้าไพ่ว่ามีสิ่งใดที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้บ้าง แบบนี้คือการเสี่ยงทายนะครับ คล้ายๆเสี่ยงเซียมซีนั่นแหละแต่ละใบมีความหมายว่าอย่างไรทำนายว่าอย่างไรมาลุ้นไปด้วยกัน และนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ดูเพลินๆดูเพื่อความบันเทิงดูเป็นแนวทางก็ได้นะ โอเค ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณวันนี้เราจะมาดูกันในหัวข้อที่ว่า เขารักคุณมากและแอบหวงคุณด้วยนะ เขาคือใคร โอ้โหราชาไม้เท้า คนกันเอง คนกันเองที่รู้จักกันแล้วอาจจะมีความสนิทชิดเชื้อกันในตำแหน่งสายงานการทำงานหรือแวดวงคนรู้จัก มีความเป็นไปได้อย่างแรกคือคนที่รู้จักกันโดยตรง เป็นเพื่อนของคุณโดยตรง เป็นคู่ค้าหุ้นส่วนลูกน้องเจ้านายเพื่อนร่วมงานกันโดยตรงอะไรแบบนี้ หรือแม้แต่โดยอ้อมคือเพื่อนของเพื่อน คนที่รู้จักกันมาจากงานสังคมต่างๆ การไปออกงานสังคม การเข้าสังคม การไปอีเวนต์ต่างๆ ได้รู้จักผ่านคนสนิทผ่านคนรู้จักกันมาอีกทีเพื่อนของเพื่อนเพื่อนของน้องน้องของเพื่อนอะไรแบบนี้นะครับ ความสัมพันธ์คนเรามีได้หลากหลายรูปแบบอย่างน้อยที่สุดคนนี้มีความเป็นกัลยาณมิตรสูงมาก เขาสนใจคุณตั้งแต่แรกพบแรกเจอ ถ้าสนิทกันอยู่แล้วแปลว่าเขาเก็บอาการเป็นอย่างดี ไม่กระตกกระตาก แต่ถ้าเพิ่งรู้จักกันนั่นแปลว่าเขาเริ่มสนใจคุณตั้งแต่แรกเห็น เขารักคุณมากแล้วเขาแอบหวงคุณด้วย โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวต้องมาดูกันนะ โอ้ The Hierophant ไพ่พระออกมาสาธุตามความเชื่อ ใบนี้ผมก็ชื่นชอบ เพราะถ้าใบนี้ออกมาแปลว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดี บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างสะอาดปราศจากอุปสรรคใดๆ คบหาได้ไม่มีปัญหาใดๆ ให้จุกจิกกวนใจ ตามความเชื่อใบนี้คือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตัวคุณเป็นอย่างดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองความสัมพันธ์นี้เป็นอย่างดี หรือทำนายเพิ่มเติมอีกอย่างตามความเชื่อตามตำราได้ด้วยว่า ความสัมพันธ์นี้เกิดขึ้นจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลใจให้มาเจอกัน และใบนี้ยังเป็นไพ่แต่งงานได้ด้วยนะครับ แถมให้นะสำหรับคนที่เพิ่งคบกันใหม่ๆ หรือคนโสดที่เพิ่งจะมีเพื่อนใหม่อาจจะดูไกลไปสักหน่อยสำหรับคำว่าแต่งงานอาจจะดูไกลเกินตัวไปสักนิดนึงแต่ถ้าคุณมีคนคบหาดูใจอยู่แล้วกำลังศึกษาใครบางคนอยู่ คนคนนี้มีลุ้นคบหาคุณยาวถึงขั้นแต่งงานครองคู่นะครับไฮโลแฟนเป็นไพ่แต่งงานได้ด้วย อย่างไรก็แล้วแต่ถ้าคุณไม่ได้คิดเรื่องแต่งงาน ยังไม่ได้คิดเรื่องการลงหลักปักฐาน ยังอยากอยู่คนเดียวสบายๆไปก่อน หรือแม้แต่คนที่มีคู่แล้วก็แล้วแต่ ใบนี้บ่งบอกว่าชีวิตปัจจุบันของคุณจะมีความสุขสบายตามอัตภาพ ไม่ลำบากจนเกินไปและอาจจะไม่สุขสบายจนเกินไป เรียกว่ามีอุปสรรคเข้ามาบ้างพอเป็นน้ำจิ้มพอให้ได้บริหารสมอง แต่ก็จะไม่ลำบากอย่างแน่นอนใบนี้นะครับหมั่นทำบุญหมั่นทำกุศลก็ด้วยก็ดีนะครับนะไฮโลแฟนนะไพ่พระออกมาแนะนำนะครับหมั่นทำบุญทำกุศลตามความสะดวก บางท่านถามว่าแก้กรรมได้ไหม เราก็มักจะแนะนำไปว่ามันแก้ไม่ได้หรอกสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วนะกรรมคือการกระทำสิ่งใดที่ทำไปแล้วคือสำเร็จไปแล้วแก้ไม่ได้แต่คุณสามารถทำสิ่งดีๆใหม่ๆทำกรรมดีใหม่ๆชดเชยได้นะทำบุญทำกุศลตามกำลัง ถ้าอยากทำบุญก็ไม่ต้องไปทำพิธีอะไรเยอะแยะหรอกไปบริจาคโรงพยาบาลไหนก็ได้โรงพยาบาลสงฆ์โรงพยาบาลอะไรก็ได้นะครับตามกำลังหรือจะทำบุญอย่างอื่นก็ได้แล้วแต่อันนี้ไม่ได้บังคับกันไม่ได้จำกัดกันนะโอ้โห The Hermit ไพ่ฤาษีออกมาเมื่อกี้มีไพ่พระตามออกมาด้วยไพ่ฤาษี หน้าไพ่กำลังอยากบอกว่าให้คุณเร่งทำบุญทำกุศลเลยช่วงนี้ทำบุญแล้วขึ้นทำบุญแล้วดีเรียกว่าผลบุญจะตอบแทนคุณได้อย่างไวมากเราพูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าจะเชียร์ให้ทำบุญหวังผลแต่แน่นอนว่าการทำความดีคุณย่อมได้ผลดีตอบแทนเป็นอย่างแน่นอนนะครับนะทั้งไพ่พระทั้งไพ่ฤาษีออกมาช่วงนี้ทำบุญทำสมาธิเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่ให้สงบแล้วจะดีหลีกเลี่ยงกิจกรรมทางโลกที่ไม่จำเป็นย้ำว่าที่ไม่จำเป็นธุระของใครธุระไม่ใช่อย่าไปแตะมีโอกาสเดือดร้อนจากความปัญหาของคนอื่นมีโอกาสเดือดร้อนจากปัญหาของคนอื่นตัวคุณเองคุณไม่ค่อยมีปัญหาหรอกชีวิตมักจะราบรื่นราบเรียบดีแต่ลองสังเกตดีๆที่ผ่านมาปัญหาจำนวนมากเกิดจากคนอื่นถูกไม่ถูก บางทีอยู่ดีๆมีคนโยนปัญหามาให้ซะอย่างนั้นแหละเราก็ต้องเดือดร้อนไปด้วยระมัดระวังนะครับประมาณนี้โอเคมาดูกันต่อนะครับ เขารักคุณมากและแอบหวงคุณมากๆด้วย เขาคือใครเราดูไปละคนกันเองคนใกล้ชิดเนี่ยแหละ ค่อนข้างเก็บอาการและเขาจะทำยังไงต่อไป โอ้โห ห้าไม้เท้า Five of Wands เพิ่งทักเมื่อกี้ไปยังไม่ทันขาดคำเลยตอนได้ไพ่ The Hermit นะที่ผมทักไปเมื่อกี้เลยว่าอย่าไปยุ่งกับธุระใครนะระวังปัญหาจากคนอื่นมากคนมากความตีกันยุ่งเลยคุณเห็นไหมครับตามหน้าไพ่นะตำราสากลว่าไว้ห้าไม้เท้าปรากฏแปลว่าชีวิตคุณดีอยู่แล้วแต่อาจได้รับปัญหาจากคนอื่นคนอื่นจะสร้างปัญหาให้เลี่ยงได้เลี่ยงอย่าไปเป็นตัวกลางไกล่เกลี่ยให้ใครอย่าไปเป็นกรรมการห้ามมวยใครเขาตีกันคุณอย่าเข้าไปยุ่งโดยเด็ดขาดนะครับนี่คือความหมายที่หนึ่งมากคนมากความปัญหาจะมาจากคนแวดล้อมนะเลี่ยงได้เลี่ยงนะครับชีวิตคุณดีอยู่แล้วอย่างที่สองคือความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะมีคนไม่เห็นด้วยหรือมีคนแอบสอดส่องอยู่ดูว่าคุณจะไปได้สักแค่ไหนคุณจะมีความสุขมากน้อยแค่ไหนคุณถูกจับตามองดูอยู่เพราะคุณมีความสุขดีไม่ต้องใส่ใจไม่ต้องสนใจใช้ชีวิตให้มีความสุขตามปกติใครเขาจะตีกันปล่อยเขาไปย้ำเลยว่าอย่าเข้าไปเป็นตัวกลางอย่าไปเป็นกรรมการห้ามมวยใครเขาตีกันปล่อยเขาเคลียร์กันเองอย่าเข้าไปยุ่งโดยเด็ดขาดมิฉะนั้นอาจจะเดือดร้อนเพราะคนอื่นนะโอเคแต่โดยลำพังตัวคุณคุณมีความสุขด้วยตัวคุณเองดีอยู่แล้วรักษาความสงบไว้ให้ดีแล้วชีวิตจะมีความสุขมากนะครับขออนุญาตแนะนำนะแล้วก็ เขารักคุณมาก และแอบหวงคุณมากๆด้วย นี่คนนี้ตั้งใจมารักความหมายที่หนึ่งดาบออกมาก็ต้องทำนายไปตามตำราสากลว่าไว้ว่าในความสัมพันธ์นะเราดูหัวข้อเรื่องความสัมพันธ์เราก็ตีความใบนี้หนึ่งดาบว่าคนคนนี้ตั้งใจจริงมาดีมีความตั้งใจแน่วแน่ที่จะมารักคุณชอบคุณอย่างน้อยที่สุดก็หวังดีต่อคุณถ้าณเวลานี้ความสัมพันธ์ยังไม่ได้คืบหน้าไปในทางคนรักคู่ครองใดๆแปลว่าคนนี้เป็นกัลยาณมิตรที่ดีเป็นเพื่อนที่ดีที่หวังดีจริงใจกับคุณเป็นอย่างมากและจะนำสิ่งดีๆมาให้คุณส่วนคำทำนายที่2ถ้าไม่นับเรื่องความรักความสัมพันธ์หนึ่งดาบนี้หมายความว่าชีวิตคุณกำลังมาถูกทางสิ่งใดที่ตั้งใจไว้มีโอกาสประสบความสำเร็จสมหวังนะครับอย่าท้อแท้อย่าท้อถอยกลางคันประมาณนี้แล้วจะดีโอเคไปกันต่อ มาลุ้นไปด้วยกัน ย้ำเลยว่าเสน่ห์ของการเสี่ยงทายคือการลุ้นคำทำนายของไพ่แต่ละใบไปด้วยกันเปิดกันสดๆนะครับและจะไม่มีการฟันเปรี้ยงไปว่าชีวิตคุณจะต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ไม่มีนะครับเรามาลุ้นคำทำนายของไพ่แต่ละใบไปด้วยกัน การเสี่ยงทายได้ไพ่ใบเดียวกันว่าไม่ได้แปลว่าจะได้เหมือนกันทุกท่าน มันอยู่ที่บุญเดิมวาสนาเดิมตามความเชื่อและการปฏิบัติด้วยนะครับ ดวงเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเท่านั้นไม่ใช่ทุกสิ่งของชีวิตนะครับแล้วก็โอ้7ถ้วย ตัวเลือกมากมายละลานตาในด้านความสัมพันธ์ใบนี้บ่งบอกชัดเจนว่าคุณมีโอกาสพบปะผู้คนอีกมากมายจะมีคนที่หลากหลายเข้ามาในชีวิตนะดีบ้างไม่ดีบ้างปะปนกันไปก็เลือกดูแล้วกันตาดีได้ตาร้ายเสียแต่ผมยังเชื่อว่าคุณจะเจอคนดีเป็นส่วนใหญ่เพราะอะไร เพราะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่นี่ไงล่ะครับนะคุณจะมีเรียกว่ามีโอกาสเจอคนดีๆเป็นส่วนใหญ่แล้วนอกจากนี้ผมยังเชื่อว่าคุณรู้จักรู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีหมายความว่าคุณอ่านคนออกคุณอ่านเกมออกคุณมีเซนส์บางอย่างในการเอาตัวรอดถ้าคุณเจอคนไม่ดีเข้ามาคุณจะปฏิเสธได้ทันเวลานี่มันดีตรงนี้นะลองสังเกตตัวเองดูว่าเป็นอย่างที่ผมกล่าวไว้หรือไม่ไม่ต้องเชื่อทั้งหมดดูไว้เป็นแนวทางเท่านั้นพอนะครับประมาณนี้และนอกเหนือจากเรื่องความสัมพันธ์ความเจ็ดถ้วยนี้ยังตีความเพิ่มเติมได้ด้วยว่านะคุณจะมีทางเลือกดีๆมากมายเข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินชีวิตส่วนตัวหรือแม้แต่บางคนที่ยังคิดไม่ตกว่าจะเอายังไงต่อไปดีกับชีวิตจะทำอะไรต่อไปดีสิ่งที่ทำมาถูกทางแล้วหรือยังอะไรแบบนี้ทุกอย่างมันจะชัดเจนมากขึ้นจะมีทางเลือกดีๆปรากฏมากขึ้นนะครับเลือกสิ่งที่เหมาะกับตัวเองเป็นหลักแล้วคุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนโอเคไปกันต่อ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ เขารักคุณมากแล้วแอบหวงคุณมากเขาจะทำยังไงต่อไป ชีวิตคุณก็กำลังมีความสุขดีตามอัตภาพตอนนี้ โอ้ราชาดาบเข้าทางผู้ใหญ่หรือเปล่าเข้าทางผู้ใหญ่หรือเปล่าราชาดาบ King of Swords ตามตำราสากลว่าไว้เมื่อราชาดาบปรากฏจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจเข้ามาเกี่ยวข้อง เป็นไปได้ว่าคนคนนี้เกี่ยวข้องกับคุณโดยมีผู้หลักผู้ใหญ่รับทราบรับรู้อยู่ความสัมพันธ์นี้อยู่ในสายตาผู้ใหญ่เป็นไปได้หรือทำนายอีกอย่างได้ว่าเขาจะเข้าหาคุณทางผู้ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องหรือใครก็แล้วแต่เข้าหาทางคนรู้จักตีความแบบนี้แล้วกันนะครับนะอาจจะไม่ใช่ผู้ใหญ่ซะทีเดียวอาจจะเข้าทางผู้ใหญ่ก็ได้เข้าทางเพื่อนก็ได้เข้าทางญาติพี่น้องก็ได้คนคนนี้รู้จักอยู่เป็นรู้จักวางตัวดีประมาณนี้นะครับเขาจะไม่มาทำอะไรให้คุณ เดือดเนื้อร้อนใจเขาจะทำทุกอย่างเข้าตามตรอกออกตามประตูมาโดยวิธีการที่ถูกต้องและเน้นย้ำชัดว่ามีโอกาสที่เขาจะเข้าหาคุณทางผู้ใหญ่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ดีงาม ความสัมพันธ์นี้จะเป็นไปยังไง เขารักคุณมากและเขาแอบหวงคุณมาก กินได้นอนหลับมั่งปะเนี่ยตอนป่านเนี้ย โอ้โหราชาถ้วย สุดยอดเมื่อกี้มีราชาดาบตอนนี้มีราชาถ้วยออกมาก็ต้องทำนายไปตามหน้าไพ่เลยว่า นอกจากจะเข้าทางผู้ใหญ่แล้วเขาเองยังมองคุณในแง่ดียังยกย่องคุณด้วย ถ้าคุณอายุต่างกันไม่ว่าคุณจะอายุมากกว่าเขาหรือน้อยกว่าเขาก็แล้วแต่ จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มองอีกฝ่ายว่าสูงส่งยกย่องขึ้นหิ้งมองในแง่ดีมาก ไม่ว่าเขาจะมองคุณในแง่ดีมาก คุณจะมองเขาในแง่ดีมาก หรือต่างฝ่ายต่างยกย่องซึ่งกันและกันก็เป็นไปได้ มีโอกาสเป็นไปได้สูงว่าถ้าเป็นคนสนิทชิดเชื้อคนที่ร่วมงานกัน ทั้งคุณและเขาต่างมีความสามารถกันไปคนละอย่าง แล้วความสามารถของคุณไปสนับสนุนเขา ความสามารถของเขามาสนับสนุนคุณทำให้มีการยกย่องกันเป็นอย่างมาก จากความยกย่องชื่นชมกลายเป็นความรักได้ แล้วเขาก็แอบรักคุณเงียบๆแอบหวงคุณเงียบๆแบบนี้เป็นไปได้ เอามาดูกันต่อไปสิ น่าสนใจวันนี้ จะเป็นยังไงต่อไป เขารักคุณมากและแอบหวงคุณมากๆ เขาจะเผยใจไหมนะ ขนลุกกันเลยทีเดียว ราชินีดาบไพ่คู่ออกมาแล้ว คู่ทางจิตวิญญาณ ราชาดาบคู่ราชินีดาบตามตำราสากลว่าไว้เมื่อราชาดาบออกมาคู่ราชินีดาบ ความสัมพันธ์ดีๆ คู่แท้ทางจิตวิญญาณเริ่มต้นขึ้นแล้วเกิดขึ้นแล้วเจอกันแล้ว มีแนวโน้มที่จะเป็นคู่ของคุณก็ได้นะครับ รับฟังไว้ไม่ต้องเชื่อทั้งหมด แต่อย่างน้อยที่สุดนี่คือพลังงานที่ดีในการเริ่มต้นความสัมพันธ์ของการเป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณ ราชินีดาบราชาดาบคู่กันตามที่ผมกล่าวไปเมื่อสักครู่นี้เองว่าคุณกับเขาต่างมีความสามารถกันคนละอย่าง แล้วความสามารถของคุณเกื้อหนุนเขา ความสามารถของเขาเกื้อหนุนคุณสอดคล้องกับหน้าไพ่สุดๆ ราชาดาบราชินีดาบเกิดมาคู่กันสูงมาก เรามาลุ้นกันต่อไปซิว่า ความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะเป็นไปในทิศทางใดต่อไป จากพลังงานที่สัมผัสได้เขารักคุณมากแน่นอน และเขาก็แอบหวงคุณ เพราะคุณเป็นคนที่มีดีในตัวเอง เขาอาจจะคิดไปเองแล้วว่าคุณมีคนอยากได้เยอะ หรือแม้แต่เขาสงสัยว่าคุณมีใครแล้วหรือยัง แต่ก็ไม่กล้าถาม โอ้ หนึ่งไม้เท้า คุณกับเขาจะยังคงได้มีโอกาสใช้ความสามารถเกื้อหนุนกันต่อไปยาวๆนะครับ เรียกว่าจะได้มีโอกาสเกี่ยวข้องกัน พลังงานใบนี้คลิปนี้จะเป็นของคุณชัดเจนมาก ถ้าคุณกำลังช่วยเหลือสิ่งใดๆกันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นด้านการงานการเงินความสัมพันธ์ส่วนตัวหรือด้านใด แต่ถ้าคุณที่บอกว่าตอนนี้ยังไม่เห็นมีใครเลย ชีวิตยังอยู่คนเดียวตามลำพังไม่ได้ข้องเกี่ยวใครเลย เป็นไปได้ว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นเหตุการณ์ในอนาคตของคุณที่ยังไม่เกิดขึ้น เตรียมพร้อมไว้ก็ดีนะครับ การดูดวงเป็นการเตรียมพร้อมนะ เตรียมความพร้อมรู้ก่อนเตรียมตัวได้ก่อนแบบนี้ อย่าไปคิดว่ามันจะต้องเกิดขึ้น 100% ไม่ใช่ ดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ คนที่เกี่ยวข้องกันอยู่แล้วมีโอกาสเกื้อหนุนกัน คนที่ยังไม่มีใครแปลว่าในอนาคตคุณมีโอกาสเจอคนดี แล้วก็ เขารักคุณมากเขาแอบหวงคุณมากเด็กถือไม้เท้าบอกแล้วได้เกื้อหนุนกันจริงๆมีโอกาสที่จะเกี่ยวข้องกันมีเพื่อนร่วมกันมีบริวารร่วมกันร่วมงานกันโดดเด่นมากเพื่อนร่วมงานโดดเด่นมากไปสังเกตเลยคนไหนทำดีกับคุณเป็นพิเศษหรือมีทีท่าเขินอายประหม่าบอกไม่ถูกมีอาการประหลาดๆเวลาอยู่ต่อหน้าคุณมีโอกาสที่เขาจะแอบรักคุณแอบหวงคุณมากๆประมาณนี้ แล้วยังไงต่อไป แล้วยังไงต่อไปมาลุ้นกัน นี่แหละเสน่ห์ของการเสี่ยงทาย เราไม่รู้ว่าไพ่ใบต่อไปจะออกมาเป็นอะไรมาลุ้นคำทำนายของไพ่ใบถัดไปกันนะครับ โอ้โห6เหรียญยินดีด้วยคำทำนายที่1ใบนี้นะ6เหรียญปรากฏออกมาตามตำราสากลว่าไว้คำทำนายที่1คือคุณมีโอกาสทำบุญทำกุศลมากขึ้นซึ่งสอดคล้องกับไพ่พระตอนแรกนะมีโอกาสทำบุญทำกุศลมากขึ้นบ่อยขึ้นมีโอกาสโชคดีมีสุขมากขึ้นและคำทำนายที่2คือคนคนนี้มีโอกาสเป็นสายเปย์ สายเปย์ไม่ได้แปลว่าเขาจะมาเลี้ยงดูคุณให้คุณอยู่เฉยๆกินกินนอนๆไม่ใช่นะครับสายเปย์แปลว่าคนนี้ใจสปอร์ตอาจจะชอบมีของฝากมาให้มีของขวัญของกำนัลมาให้อะไรแบบนี้คุณเองก็ใช้ชีวิตคุณเองไปตามปกติคนคนนี้เขาจะเข้ามา support คุณในสิ่งที่ support ได้ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวมาดูสำรับที่2เพิ่มเติมกันนะครับว่าไพ่สำรับที่2อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมนะเกี่ยวกับคนคนนี้ ไพ่สำรับที่2อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับคนคนนี้ ทิศทางความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรต่อไป โอ้7ดาบ Seven of Swords รู้แล้ว ตอนนี้ทั้งคุณและเขายัง action อะไรเรื่องความสัมพันธ์มากไม่ได้ต่างคนต่างมีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบกันไปค่อนข้างหนักอยู่พอสมควรบางท่านอาจจะกำลังเป็นเสาหลักของครอบครัวต้องดูแลครอบครัวหรือแม้แต่ต้องรักษาความลับบางอย่างของที่ทำงานรักษาความลับบริษัทหรือแม้แต่ทำงานที่ลับเฉพาะเปิดเผยไม่ได้แบบนี้มีภารกิจส่วนตัวภารกิจส่วนรวมที่บอกใครไม่ได้เหนื่อยก็เหนื่อยความลับก็ต้องเก็บอะไรแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นความลับทางธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่เอาเป็นว่าต่างคนต่างมีภาระหน้าที่จึงยังมา action เรื่องความรักความสัมพันธ์กันไม่ได้มากสักเท่าไหร่ แล้วจะเป็นยังไงต่อไป เขายังคงรักคุณแอบหวงคุณอยู่แน่นอนแต่จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้หรือไม่ล่ะเนี่ย งานหนักกันทั้งคู่เลยโอ้ได้ ทิศทางดี3เหรียญ ทั้งคุณและเขาจะยังคงเกี่ยวข้องกันต่อไปนะครับนะเคยเกี่ยวข้องกันมาอย่างไรก็จะเกี่ยวข้องกันต่อไปอย่างนั้นและมีโอกาสที่สังคมจะกว้างขึ้นรู้จักผู้คนมากขึ้นเป็นที่รู้จักมากขึ้นแบบนี้ได้เกี่ยวข้องกับผู้คนมากขึ้นโดยลำดับอะไรทำนองนี้จากการทำงานก็แล้วแต่จาก connection ก็แล้วแต่เอาเป็นว่าสังคมคุณจะกว้างขึ้นแล้วก็มีผลดีต่อความสัมพันธ์ด้วยหมายความว่า อย่างน้อยที่สุดนะครับคุณและเขาต่างจะเป็นที่รู้จักเป็นที่สนใจมากขึ้น ส่งประโยชน์โดยตรงต่อการงานการเงินและความสัมพันธ์ คุณเป็นที่สนใจของสังคมราชินีเหรียญโอ้โห ใบนี้ปรากฏออกมาต้องทำนายตามตำราเลยว่าตามตำราสากลว่าไว้เมื่อราชินีเหรียญปรากฏทำนายได้เลยว่าไม่ใครคนใดคนหนึ่งมีโอกาสร่ำรวยมั่งคั่งด้วยความสามารถย้ำว่าด้วยความสามารถหรือด้วยจากมรดกปู่ย่าตายายพ่อแม่ให้ไว้อะไรแบบนี้ราชินีเหรียญจะไม่ได้ร่ำรวยฟลุกๆจากการเสี่ยงโชคไม่ใช่แต่จะมาด้วยความสามารถอำนาจบารมีและมรดกเก่าบุญเก่าแบบนี้ตามความเชื่อนี่คือความหมายที่หนึ่งส่วนความหมายที่2คือชีวิตของคุณจะได้มีการยกระดับมากขึ้นเมื่อรู้จักคนนี้คบหาคนนี้เขาอาจจะพาคุณออกงานสังคมพาไปรู้จัก connection ใหม่ๆทำให้ชีวิตคุณได้รับการยกระดับได้รับการยกย่องมากขึ้นนะครับคุณผู้หญิงคุณมีโอกาสเข้าสังคมไฮโซส่วนคุณผู้ชายมีโอกาสเป็นดวงนารีอุปถัมภ์นะชัดเจนมากๆโอ้ไม่ธรรมดา มาดูกันต่อนะครับ เขารักคุณมากเขาแอบหวงคุณมากแล้วทิศทางความสัมพันธ์จะเป็นยังไงต่อไป <laughs> เจ็ดถ้วย double มาแล้วมาแล้วเจ็ดถ้วย double เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อยู่นี่อยู่นี่ วันนี้ได้7ถ้วย2ใบจาก2สำรับตามตำราว่าไว้เราเรียกว่า7ถ้วย double 2ใบที่ออกมาคู่กันซ้ำกันจาก2สำรับแปลว่าไพ่7ถ้วยนี้มีโอกาสแม่นยำเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าหรือมากกว่านั้นก็ยังได้7ถ้วย double ตีความว่าชีวิตคุณจะมีสิ่งดีๆเข้ามาอย่างหลากหลายละลานตาเลยเลือกให้ดีเลือกให้ถูกก็แล้วกันนับจากนี้เป็นต้นไปไม่ว่าจะเรื่องใดก็แล้วแต่การงานการเงินความสัมพันธ์คุณจะมีทางเลือกเข้ามาอย่างหลากหลายมากๆกับ7ถ้วย double รับไว้เลยนะครับไม่ธรรมดาโอ้ แล้วความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อไปหรือไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ การเสี่ยงทายแบบนี้บางทีเราดูเรื่องความรักความสัมพันธ์แต่ถ้าไพ่อยากบอกเรื่องอื่นก็ให้เขาบอกมานะ เป็นแนวทางชีวิต ไม่ต้องเชื่อทั้งหมดแต่รับฟังไว้อัศวินไม้เท้า ชีวิตคุณกำลังอยู่ในช่วงก้าวหน้า ทำทุกอย่างรักษามาตรฐานไว้ให้ดีไม่ต้องทำอะไรมากขึ้นไม่ต้องทำอะไรน้อยลงเดินทางสายกลางมัชฌิมาปฏิปทารักษาความเป็นทางสายกลางเอาไว้อย่าสุดโต่งอย่าตึงอย่าหย่อนแล้วจะดีนะครับชีวิตกำลังมาถูกทางแล้ว โอเค ขอไพ่สรุปสวยๆสักหนึ่งใบวันนี้ ทิศทางความสัมพันธ์ดีแน่แล้วคนคนนี้รักคุณแน่นอน คนใกล้ชิดนี่แหละ ถ้าใครยังไม่เจอจะได้เจอคนที่เจอแล้วมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงต่อไป โอ้โห The Empress ยินดีด้วย The Empress ไพ่ตัวแม่ไพ่คุณแม่ออกมาคุณผู้หญิงจะได้รับการยกย่องอย่างสูงสุดคุณผู้ชายดวงนารีอุปถัมภ์ 1,000,000% Empress คู่ราชินีเหรียญย้ำเลย คุณผู้หญิงจะได้ยกระดับฐานะ คุณผู้ชายได้นารีอุปถัมภ์แน่นอนดวงดีมาขนาดนี้ คนคนนี้เข้ามาส่งเสริมคุณอย่างแท้จริงที่เหลือดวงชะตามาแบบนี้นะ ดูไว้เป็นแนวทางชีวิตที่เหลืออยู่ที่การปฏิบัติ ดวงดีแล้วถ้าจะให้เกิดผลดีคุณต้องไปทำความดีด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ